ต่อไปเป็นข้อ2นะคะ ข้อ1ก็ทำไปแล้วเกี่ยวกับด้าน แต่นี้มาดูในรูปแบบที่โจทย์ที่พูดถึงมุมบ้างนะคะ ข้อ2เนี่ยเขาบอกว่านะคะ เรามาแก้ปัญหาเลยรูปแบบรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว นะคะ ให้หน้าจั่วมานึกถึงคุณสมบัติทั้ง4เลยนะ มีมุม1มุมเท่ากับ52องศา จงหามุมที่เหลืออ้าวให้มาแบบนี้อีกแล้ว มุมทั้งหมดมีกี่มุมคะ ในสามเหลี่ยมก็ต้องมี3มุมอยู่แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมุมหนึ่งเนี่ยเขาบอกให้มามุมเดียวมี52องศา เพราะฉะนั้นคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยมันมีไม่เหมือนชาวบ้านเขา เพราะนั้นมันก็ต้องในรูปแบบนี้ถ้าครูเขียนเป็นสามเหลี่ยมสมมุติว่าหน้าจั่วจะต้องมีด้านเท่ากัน2ด้านถูกไหมมุมที่ฐานต้องมีขนาดเป็นไงกัน ต้องเท่ากันนะอันนี้เขาเรียกว่ามุมยอด <coughs> เพราะนั้นตอนนี้โจทย์ไม่ได้บอกมาว่า 52 องศาเนี่ยเป็นมุมที่อยู่เป็นยอดหรือว่าเป็นฐาน นะถ้ามุมที่อยู่ ถ้าให้มุมยอดเป็น52นักเรียนก็ต้องไปหาว่าฐานเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ว่าถ้าให้52เนี่ยเป็นมุมที่ฐาน มันก็ต้องเป็น2อันเท่ากันใช่ไหม แล้วเราก็จะไปหามุมยอดเพราะนั้นตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ โจทย์ไม่ได้ให้ข้อมูลที่ชัดเจนมาแต่ให้มาในรูปแบบนี้เพราะนั้นนักเรียนต้องทำทั้ง2แบบนะคะ2แบบก็คืออาจจะกำหนดมุมยอดหรือกำหนดมุมที่ฐานก็ได้ให้เป็น52องศาเพราะนั้นมาดูวิธีทำเลยค่ะ วิธีทำอันนี้ใช้สีแดงเลยนะ ก็วาดรูปสามเหลี่ยมให้พออธิบายให้หนูเข้าใจกันนะคะ สามเหลี่ยมนะ อันนี้ให้เท่ากัน ครูกำหนดไว้อย่างนี้นะคะเสร็จแล้วก็บรรยายเขาซะหน่อยว่า โจทย์ให้ สามเหลี่ยมหน้าจั่วมุมหนึ่งมีขนาด มุมอันนี้เราก็กำหนดไปเลยค่ะ ให้ มุม ยอด กำหนดไอ้มุมหนึ่งเนี่ยให้เป็นมุมยอดไปเลยแล้วกันนะคะมีขนาด52องศา นะครูก็ใส่ตรงนี้ไปเลยว่า52องศา ปึ๊บใส่ไป เมื่อกำหนดเสร็จก็ใส่ไปพอเป็น52องศาเสร็จแล้ว หาอะไรเอ่ย หามุมนี้ใช่ไหมมุมที่เหลือก็มี2มุมนี้ใช่ไหม2มุมนี้เขาเรียกว่ามีชื่อเรียกว่ามุมอะไรคะ มุมที่ฐานดังนั้นกำหนดเลยกำหนด มุมที่ฐาน มีขนาด มุมละ กำหนดไปเลยค่ะ x องศา แล้วก็ให้ตรงนี้เป็น x ไปเลย x องศาอันนี้ก็ x องศา ปึ๊บเลยวงไว้เลยนะทีนี้นอกจากตรงนี้แล้วเนี่ยพอเราได้2อันนี้มา3มุมเนี่ยได้มาแล้วนักเรียนมีความเข้าใจเรื่องมุมในสามเหลี่ยมไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจคำว่ามุมในสามเหลี่ยมนักเรียนจะรู้ทันทีว่าใน3ตัวเนี้ย 3อันเนี้ยวงทั้ง3เนี่ย มันต้องรวมกันได้เท่าไหร่180องศาดีมากค่ะ180องศาเพราะนั้นตอนนี้เขียนไปเลยว่า มุมเขียนให้ผู้อ่านเนี่ยเข้าใจเราก็คือเขียนก่อนว่าตอนนี้ฉันจะใช้สมบัตินี้ในการหาค่านะคะมุมใน สามเหลี่ยม รวมกัน ได้180องศาใส่เหตุผลให้เขาก่อนนะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ ดังนั้นเลยค่ะดังนั้นจับทุกมุมมาทำไมกันให้หมด จับทุกมุมมาบวกกันให้หมดนะคะมุมแรกก็คือ52บวกกับ x แล้วก็บวก x แล้วก็เท่ากับ180องศาแบบนี้นะคะจับทุกมุมมาบวกกันเห็นไหมคะครูจับทุกมุมมาบวกกันแล้วนะคะอันนี้เราก็รวมกันแล้วต้องได้180องศา รวมเลยค่ะคำนวณเลยนะคำนวณให้เรียบร้อยเลย52บวก x บวก x ได้กี่ x คะ ได้ 2x ใช่ไหม180องศาองศาไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะตอนคำนวณ ย้ายใครไปก่อน180ลบ52นี้จะเหลือ 2x ใช่ไหม ลบเป็นลบ52ก็จะเหลือ28 28 128ค่ะ ทีนี้ย้าย2ไปทำไมเลย ย้าย2ไปหารนะคะเราจะได้ x เท่ากับเท่าไหร่2 6 12 2 4 8เพราะนั้นเราจะได้ x เท่ากับ64ซึ่งมันก็คือมุมที่ทำไมที่โจทย์ต้องการคือมุมที่เหลือนะคะมุมที่เหลือคือ x เพราะนั้นเราสามารถตอบได้ตรงนี้เลยว่าตอบมุมที่เหลือ มุมที่เหลือคือ64องศานั่นเองนะคะเพราะ x เท่ากับ64องศาอันนี้คือเรากำหนดมุมยอดนะคะนี่คือเรากำหนดให้มุมยอดเป็นอย่างนี้นะเพราะว่าโจทย์ไม่ได้บอกเราระบุมาว่ามุมที่ให้มันมุมไหนนะเราก็ต้องทำในรูป2แบบนี้ อันต่อไปค่ะก็ เราก็กำหนดขึ้นมาใหม่วิธีทำ วาดรูปอีกรูปหนึ่งก็ดีนะคะวาดรูปอีกรูปหนึ่ง ครูเลื่อนมานี่เลยนะ ทีนี้ ครูวาดอีกรูปหนึ่งเอามาใช้ประกอบการ สอน กำหนดว่าด้านนี้กับด้านนี้ยาวเท่ากันนะคะ ถึงวาดไม่เท่าแต่ถ้าคิดว่าเท่านี้ก็ต้องเชื่อนะคะว่าเท่าไปก่อน ทีนี้โจทย์ให้อะไรมานะเมื่อกี้มุมหนึ่งมุมเป็นมุม50เท่าไหร่ลืมอีกแล้ว52องศาเนี่ย52องศานะคะ52องศา นะเพราะนั้นเราจะให้มุมไหนเป็น52มุม องศาให้ ค่ะ ให้มุมที่เมื่อกี้ให้มุมยอดไปแล้วใช่ไหมตอนนี้เราให้เป็นมุมที่อะไรแทน มุมที่ฐาน มีขนาด52องศาแสดงว่าใส่ไปเลยค่ะ52องศา52องศา เพราะว่าใส่มุมนี้กับมุมนี้ต้องมีขนาดเป็นไงกันคะตามหลักของสามเหลี่ยมหน้าจั่วใส่ได้เลยนะใส่ได้เลยทำไมใส่ได้เลยเพราะโจทย์ให้มาตรงนี้ไงคะว่า รูปสามเหลี่ยมหน้าอะไรคะหน้าจั่วเมื่อโจทย์กำหนดมาให้สมบัติที่มีในหน้าจั่วจัดเต็มไปเลยค่ะจัดเอามาใช้ในการแก้ปัญหาได้เลยนะทีนี้เราก็ได้ละ2มุมพอเรากำหนดมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งเราก็ได้โดยอัตโนมัติเพราะมันเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วให้หามุมที่เหลือเพราะนั้นมุมที่เหลือก็จะกลายเป็นมุมนี้ทันทีใช่ไหมตรงนี้มุมนี้เขาเรียกว่ามุมอะไรของสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มุมยอดใช่ไหมเราก็เขียนให้รู้เรื่องหน่อยว่า มี มุม ยอด ขนาด กี่องศา x องศา ไม่เอามีดีกว่าให้ดีกว่า ให้ มุมยอด ขนาดมีขนาด x องศาเขียนให้ดูดีขึ้นให้มุมยอดมีขนาด x องศา นะเพราะนั้นเราก็กำหนดตรงนี้ไปให้เป็น x องศานะคะมีมุมนี้มุมยอดเราก็ใช้คุณสมบัติของ มุม ในสามเหลี่ยมจะรวมกันได้อะไรอีกแล้ว180องศาเพราะมันมีครบ3มุมแล้วนี่ไงมุม x มุม52 2อันนะดังนั้นก็คือจับ x นะมุมยอดไม่บวกกับอะไร บวกกับ52แล้วก็บวกกับ52อีกที52มี2อันมีค่าเท่ากับ180องศาเพราะนั้น52กับ52บวกกันได้ไหม บวกกันได้เป็น100 104บวกกับใครข้างหน้าอีกบวกกับ x นะบวกกับ x อีกตัวหนึ่งจะเท่ากับ180เพราะนั้นอยากได้ x ย้าย104ไปลบใช่ไหมเพราะนั้น104ลบไปลบย้ายไปลบก็ได้76องศาเพราะนั้นตอบเลยค่ะเห็นไหมมุมที่เหลือก็คือค่า x มุมที่เหลือตอนนี้มันกลายเป็นมุมยอดไปแล้วมุมยอดเราก็ตอบไปว่า ตอบมุมที่เหลือ คือ 76 องศา เสร็จเรียบร้อยค่ะ แบบนี้นะคะอันนี้คือคำตอบถ้าเรากำหนดมุมที่ฐานเป็น 52 แต่ว่าถ้าเป็นสีแดงนั่นหมายถึงว่าเรากำหนดให้มุมยอดเป็น 52 แล้วไปหามุมที่ฐานนั้นอ่านโจทย์ดีๆนะคะว่าถ้าโจทย์ให้ข้อมูลมาแค่นี้เราก็ต้องหาแบบนี้นะคะถ้าโจทย์ให้กำหนดมุมยอดเราก็จะง่ายขึ้นก็ทำอย่างใดอย่างหนึ่งถ้ากำหนดมุมยอดก็ทำแบบมุมยอดกำหนด มุมที่ฐานก็คิดแบบมุมที่ฐานนะคะ อันนี้ก็ เป็น วิธีทำนะทดลองวิธีทำให้นักเรียนดู เพื่อไปฝึกความเข้าใจนะ เพราะนั้นวันนี้เดี๋ยว เรื่องนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวมันจะต้องไปใช้ สมบัติของสามเหลี่ยมนะเดี๋ยวหนูต้องไปใช้สมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยในเรื่องอื่นๆอีกนะคะแค่นี้ก่อนค่ะ